เช่นเดียวกันในเมื่อสาปแช่งได้การอวยพรก็เช่นกัน เมื่อเราพูดออกไปและประกาศออกไปด้วยความเชื่อก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกันในนามพระเยซู แปดข้อนี้บ่งบอกว่าท่านมีคำสาปแช่งบางอย่างที่ส่งผลในชีวิตของเราอยู่เช็ค หนึ่ง มีปัญหาทางด้านอารมณ์และจิตใจ เป็นไหม ไมเกรน ไบโพล่า อ่า panic disorder ซึมเศร้า ชอบคิดสั้นน้อย น้อยใจ รู้สึกถูกปฏิเสธ ไม่เป็นที่รัก ด้านจิตใจทุกด้านมีในนี้ทั้งหมดนะครับสอง มีความเจ็บป่วยเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นมันอยู่อย่างนั้นอะ ภูมิแพ้ก็แพ้แพ้ภูมิภูมิแพ้แพ้แพ้ภูมิอยู่นั่นนะไม่หายสักที สาม มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับทุกคนเน้นทุกคน ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตพักๆหลอกโดนฟันแล้วก็ทิ้ง จะเข้าไปปุ๊บก็ความสัมพันธ์เจ๊งเลิกหย่าร้าง นี่ก็เป็นวิญญาณนะครับ สี่ มีปัญหาติดขัดการเงินอยู่ตลอดเวลา เงินกำลังจะเข้ามาละปุ๊บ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 อ้าวจ่ายตรงนี้ไอ้เงินใหม่เข้ามาปุ๊บอ้าวโดนตัดอีกขัดเอามีปัญหาอีก หนี้สินพลุงพลังเลยจะเคลียร์เอาก็เคลียร์ไม่หมดสักทีเอ้าอะไรเนี่ยตรงนี้มาเอ้าติดก็ต้องไปใช้คนนู้นอีกติดหนี้ วุ่นวายในชีวิตอะ การเงินติดขัดตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นคำสาปแช่งนะครับ โอเค ห้า มีความง่วงหลับฝ่ายวิญญาณรู้สึกห่างไกลจากพระเจ้าง่วงหลับคืออะไรบอดไง พระเจ้าพูดแล้วก็ไม่ฟังฟังก็ไม่ได้ยิน เห็นแล้วก็ยังไม่เข้าใจ ก็ยังมึนงงตลอด อันนี้ก็เป็นวิญญาณเป็นการคำสาปแช่งที่ตกลงมา เพราะบางทีตกลงมาจากบรรพบุรุษเราเราไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าบรรพบุรุษเราไปทำอะไรไว้บ้างวีรกรรมอะไรก็ไม่รู้ โอเคไหมครับ หก มีการเสพติดและพฤติกรรมที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ อยากจะเลิกนะรู้ว่าแบบหนังโป๊มันไม่ดีอ่ะแต่ก็ยังดูอ่ะ แล้วก็ยังล้มอยู่อ่ะก็ยังมันคือมันยื้ออย่างเงี้ยรู้ว่าการพนันไม่ดีอ่ะแต่ก็ยังอยากเล่น รู้ว่าเล่นไปแล้วมันก็เสียแต่ก็ยังอยากเล่น เลิกเท่าไหร่ก็เลิกไม่ได้ รู้ว่ายาเสพติดไม่ดีนะ แต่ก็ยังอยากเล่นอยากลองอยู่เหมือนเดิม วิญญาณเหมือนกันเป็นคำสาปแช่งนะครับ เจ็ด เกลียดตัวเองปฏิเสธตัวเองแล้วก็โกรธตัวเอง เพราะงั้นต้องเคลียร์วิญญาณนี้ออก โอเค แปด คนในครอบครัวฟังดีๆนะครับ คนในครอบครัวมีแต่ความรุนแรง หรือการตายที่ไม่ปกติการตายไม่ปกติคืออะไรอุบัติเหตุตาย ตายโหง อยู่ๆก็ตายแบบเนี้ยไม่ปกติ แก่ตายชราตายอันเนี้ยปกติ พวกท่านฟังทุกคนนะครับ พวกเราทุกคนควรที่จะแก่และตาย โอเค อันนี้คือปกติ มันไม่มีใครที่ควรที่จะตายก่อนวัยอันควร ต้องเกิดอุบัติเหตุแล้วตาย หรือโดนยิงตายโดนฆ่าตายแบบนี้ no มันไม่ควรเป็นแบบนั้น พวกนี้คือคำสาปแช่ง เรื่องนี้ซีเรียสเลยนะครับ